ลูมิเนติ สมาคมอิลลูมิเนติมาจากภาษาลาติน แปลว่าการรู้แจ้ง เป็นอีกหนึ่งสมาคมที่อยู่เบื้องหลังความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถูกเชื่อมโยงกับการปฏิวัติโดยเฉพาะอเมริกา ฝรั่งเศส รัสเซีย และไทย สมาคมนี้ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ปีเดียวกับที่อเมริกาประกาศอิสรภาพ ก่อตั้งในเมืองอินกอสตาร์บาวาเรียตอนบน โดยอดัมไวท์ฮอปซึ่งเป็นชาวเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้เลื่อมใสในคณะเยซูอิต และเป็นศาสตราจารย์ด้านประมวลกฎหมายโรมันเกี่ยวกับศาสนาที่เป็นฆราวาสคนแรก ที่มหาวิทยาลัยอินกอสตาร์ ต่อมาสมาคมนี้ได้มีอิทธิพลต่อปัญญาชนและกฎหมาย มีสมาชิกหลายคนเป็นนักการเมืองที่เจริญหน้าที่การงาน อิลลูมิเนติเป็นกลุ่มผู้อยู่เบื้องหลังอำนาจอย่างลับๆ โดยการควบคุมเหตุการณ์ในโลก ทุกอย่างผ่านทางรัฐบาลและกลุ่มบุคคลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หลายเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกซึมและโค่นล้มรัฐบาลของหลายๆรัฐในยุโรป การปฏิวัติที่ฝรั่งเศสและรัสเซีย จัดฉากและก่อสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นผู้สนับสนุนเงินทั้งหมดให้ฮิตเลอร์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวไป หก ล้านคน ก่อตั้ง ยู เอ็น หรือสหประชาชาติ ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank หรือธนาคารโลก และองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อเดินหมากตัวต่อไปก็คือ การยึดครองโลก นักทฤษฎีสมคบคิดจำนวนมากเชื่อว่าอิลลูมินาติอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การสถาปนาลัทธิดังกล่าว และข้อเท็จจริงที่สร้างความสับสนมากขึ้นไปอีกก็คือ ปัจจุบันมีกลุ่มพลาดอนหลายกลุ่มที่มีคำว่าอิลลูมินาติอยู่ในชื่อกลุ่มด้วย